เราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่พรรคก้าวไกล เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราเป็นพรรคอันดับสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเรายินดีเข้าไปจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาล แต่แยกกันเดิน บนพื้นฐานความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แน่นอนครับ ถ้ามีความเชื่ออย่างนี้ฝ่ายที่บอกว่าต้องการปกป้องรักษา เอกราชประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันหลักของชาติเขาก็ต้องปกป้องเขาก็ต้องแสดงออกเต็มที่ ถ้าคุณมีพฤติการพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงไปที่จะเป็นอันตราย ต่อสถาบันหลักของชาติก็ย่อมมีการต่อสู้ ย่อมมีการทำลายล้างนี้เนี่ยผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล เรารอครับเราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้ากลไก การเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติ แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับเราไม่ร่วมมือกันไม่ได้ แต่เราก็คิดผิดครับ เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ แต่เราก็คิดผิดครับ เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ สิ่งที่ดีที่สุดเราหันหน้ามา ฐานอำนาจดุลอำนาจที่มีอยู่ในประเทศนี้ดีที่สุดคือจับมาดุลอำนาจ มาในประนีประนอมอำนาจและให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองที่สูงสุด ผมว่านั่นน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดในโอกาสนี้ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ เราต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักของชาติของชาติ ชาติศาสตร์กษัตริย์ท่านประธานครับมันทำให้เกิดความขัดแย้ง ดังนั้นเพื่อไทยอาสาเข้ามาสลายความขัดแย้งตรงนี้จัดตั้งรัฐบาลในนามของทุกฝ่าย ที่สามารถร่วมมือกันได้ ขณะนี้เราได้สิบเอ็ดพรรคครับและมั่นใจสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าพรรคก็จะตามมา เพื่อสร้างความเข้มแข็งความแข็งแรงของเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ถ้าจะสลายความขัดแย้งได้ต้องใช้กลไกนี้ เท่านั้น